Dobrý den ทักทายเป็นภาษาเช็กนะคะ Dobrý den แปลว่าสวัสดีค่ะ เมื่อวานตอนประมาณ บ่ายๆได้กลับไปที่บ้านหลังจากที่ รัฐบาลสั่งล็อกดาวน์รอบนี้2 เดือนที่ไม่ได้กลับบ้านเลยเนาะ ก็เมื่อวานนัดช่างเอาไว้ให้ไปดู ระบบทำความร้อนที่บ้านก็เลยต้องไปไง ก็หวั่นๆเหมือนกันนะว่าจะไปโดนดักที่จะโดนตำรวจดัก ตรงทางด่วนหรือเปล่าทางกลับบ้านหรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วก็มีนะมีตำรวจขับรถตามอยู่แต่สุดท้ายแล้วก็รอดไปได้ก็ไปถึงที่บ้านก็ช่างเขารออยู่แล้ว แล้วก็เปิดประตูเข้าไปเขาก็ไปจัดการเช็ค สภาพ ในบ้านเรียบร้อยแล้วเขาช่างก็กลับไปแล้วทีนี้ ข้างบ้าน เขา เมื่อเดือนก่อนเขาโทรมาเขาบอกว่า อย่าเพิ่งกลับบ้านนะเพราะว่าตอนนี้โควิดระบาดหนักเพราะว่าที่บ้านเขาอ่ะ ข้างบ้านเขามีสมาชิกอยู่ในบ้านทั้งหมด5 คน เขาบอกว่าบ้านเขาติดโควิดทุกคนเลย แล้วในบ้านนะมีเด็กอยู่ คนหนึ่งประมาณ สัก4 ขวบอะเด็กผู้หญิงกำลังน่ารักเลยแล้วก็มีพ่อเขาที่อายุเยอะที่สุดน่าจะประมาณ90นะถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วทีนี้เมื่อวานอะ ไปถึงเนาะเราก็ ด้วยความที่ว่าเราก็ฟังภาษาเช็กไม่ออกเขาก็คุยกับคุณสาเนาะ ก็เราก็เลยถามคุณสาเขาคุยเรื่องอะไรคุณสาก็มาเล่าให้ฟังว่า พ่อเขา บ้านเขาอ่ะมีอยู่5 คนติดโควิดกันทั้งบ้านเลย แล้วสุดท้ายอ่ะพ่อเขาอายุ90 ปีค่ะเสียชีวิตเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเราได้ฟังเราก็ตกใจบอกอุ้ย อุ้ยทำไมแบบ จริงเหรออะไรอย่างนี้เราก็ตกใจเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนบ้านคน เป็นรู้สึกว่าครอบครัวนี้ทั้งครอบครัวเป็น friendly มากเลยอ่ะ เพราะว่า เนื่องจากที่บ้านมันจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรเนาะเหมือนบ้านจัดสรรก็จะมีรั้วบ้านติดกันติดกันแต่เรามีความรู้สึกว่า มีบ้านหลังนี้ที่ทั้งครอบครัวเขามีความเป็น friendly มาก พูดคุยทักทายตลอดเวลาและอย่างหนึ่ง เรา ก็มีความไว้วางใจฝากกุญแจบ้านไว้ให้เขา เพื่อที่ ให้เขาเข้ามาดูบ้านเราได้ไงถ้าเผื่อว่าเรากลับไปที่บ้านแล้วเราลืมกุญแจเข้าบ้านไม่ได้เราก็จะไปเอากุญแจสำรองที่บ้านหลังนี้ได้ แล้วเมื่อวานเข้ามาบอกว่า พ่อเขาเสียชีวิตแล้วนะเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเราก็อุ้ย ใจหายเลยถึงเราจะไม่ได้สนิทกับเขานะแต่เราก็มีความรู้สึกว่า เขาดีเนี่ยเขาดี คุณตาคนนี้อ่ะ เราไม่เคยคุยกับเขาเราเคยคุยแต่กับลูกเขาแต่ว่าคุณตาน่ะเขาแอบมองปีที่แล้วเราปลูกดอกกุหลาบที่หน้าบ้านปลูกดอกไม้ที่หน้าบ้านทำสวนหน้าบ้าน ตาเขาแอบมองอยู่บน ห้องของเขาอยู่ตรงหน้าต่างห้องของเขา เราก็ มองหันไปมองแล้วก็ยิ้มให้เพราะว่าตาเนี่ยตาคนนี้เขามีปัญหาที่กล่องเสียงเขาพูดไม่ได้ไง แกจะพูดไม่ได้เพราะว่าใน สมัยวัยรุ่นแกสูบบุหรี่เยอะกินเหล้าเยอะแล้วแกพอแก่ตัวมาแกมีปัญหาที่กล่องเสียง แล้วสุดท้ายตาเสียชีวิตโอ้ยได้ยินแล้วแบบ โอ้ยใจหายเลยอ่ะ เราบอกว่านี่เราเสียเพื่อนบ้านไปอีกคนนึงแล้วนะเนี่ยเพราะโควิดเนี่ย แต่จริงๆแล้วก็คือว่าที่นี่ มันเป็นเรื่องปกติแล้วค่ะเพราะว่าโควิดที่นี่ระบาดทั้งปี ล็อกดาวน์ 3-4 ครั้งแล้วที่ Prague เนี่ยล็อกดาวน์มา 3-4 ครั้งแล้วแต่ว่า เขาก็ยังใช้ชีวิตกันตามปกติแต่ว่ารอบนี้เนื่องจากว่าที่โรงพยาบาล มีผู้ป่วยเยอะ โรงพยาบาลเตียงมันเต็ม รัฐบาลก็เลยสั่งล็อกดาวน์เข้มไม่ให้คนที่อยู่ในเมือง ออกนอกพื้นที่คือไม่ให้คนออกไปนอกพื้นที่นะคะ เพื่อที่จะ รักษามาตรการนี้นี่ก็เข้า2 เดือนกว่าๆนะคะรอบนี้ ที่ยังไม่ได้คลายล็อกดาวน์ก็ยังรู้สึกว่ายังหนักอยู่นะ ก็รู้สึกว่า มันก็ต้องใช้ชีวิตตามปกติออกไปข้างนอกก็เงียบค่ะเงียบมากร้านค้าหรือว่า พวกทำกิจการอะไรต่างๆเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็เงียบเหมือนที่ประเทศไทยนะคะ โควิดที่นี่ ระบาดทั้งปีค่ะแต่โควิดที่ไทย เลือกช่วงเวลาระบาดด้วยนะคะ โควิดที่ไทยจะระบาดเฉพาะช่วงเวลาที่ เทศกาล ผู้คนจะเดินทาง ไปพบปะสังสรรค์ญาติพ่อแม่พี่น้อง โควิดที่ไทยเลือกที่จะระบาดแต่โควิดที่ Prague ที่ยุโรป เขาระบาดกันทั้งปี ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ คนไทยนะคะที่ อยู่เมืองไทย ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยที่นี่ก็ เริ่มที่จะชินแล้วค่ะถามว่ากลัวไหมก็กลัวแต่เราก็ต้องดำเนินต่อไปชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปก็ใช้ชีวิตตามปกติแต่พยายามที่จะ ไม่ออกไปไหนค่ะโดยที่ไม่จำเป็นพยายามที่จะ save ตัวเอง save ตัวเองให้มากๆก็เดี๋ยว ถ้ามีอะไรคืบหน้า จะมาอัปเดตใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถึงนะคะบ๊ายบายค่ะ